อย่างที่บอกใน กราฟ นะมันก็มีข้อเสีย ข้อดีก่อนหินหนึ่งราคาถูกแล้วค่อนข้างจะไม่ผันผวนนะครับ แล้วก็แหล่งในโลกเนี่ย เขาบอกว่ามีประเทศที่มีถ่านหินอยู่ประมาณ100ประเทศที่ผลิตถ่านหินเอามาใช้เนี่ย ก็ประมาณ50ประเทศนะฮะรวมทั้งประเทศไทยที่ผลิตถ่านหินแต่ที่เวลาส่งนำเข้าส่งออกนี่ก็ประมาณสัก10กว่าประเทศ มีการคาดหมายว่า reserve ปัจจุบันถ้าใช้อัตราปัจจุบันเนี่ยกว่า200ปีจะหมดนะฮะน้ำมันนี่ก็น่าจะประมาณสัก40ปีจากนี้ ส่วนก๊าซธรรมชาติก็ประมาณ60ปีก็จะเห็นว่า หนึ่งถูกความเยอะแล้วก็เขาเรียกว่าเป็น เชื้อเพลิงที่ไม่ขึ้นอยู่กับ เขาเรียก geopolitical ก็คือว่าเราจะเห็นว่าน้ำมันเนี่ยมันไปกระจุกตัวอยู่ในตะวันออกกลางประมาณ 40% จะเห็นว่ามีประเทศตะวันออกกลางก็ตั้งกลุ่ม OPEC มาเพื่อ กำหนดราคานะครับส่วนใหญ่จะเห็นว่ากำหนดราคาในเชิงที่ขึ้นนะฮะ อันนี้คือข้อที่ดีอันที่หนึ่งก็คือหนึ่งมัน ถูกหาง่าย จัดหาง่ายนะฮะ แล้วก็ความมั่นคงของเราเองเนี่ยถ่านหินที่ใกล้บ้านเราเนี่ยที่เรานำเข้าเนี่ยถึงแม้จะมีที่เมียเมาะเนี่ยปัจจุบันเนี่ยถ้ามีโรงไฟฟ้าถ่านหินมากขึ้นเนี่ยมันก็จะไม่พอ นะครับไม่พอก็ต้องนำเข้า ปัจจุบันเนี่ยเรานำเข้ามาผลิตไฟฟ้าเนี่ยที่โรงไฟฟ้าที่ BLCP กับโกลที่ระยองนะ หลายพัน เมกะวัตต์นะ ปัจจุบันเนี่ยถ้าเราไปดูเรื่องว่ามันดีหรือไม่ดีเนี่ยเราไปถามคนแถวนั้น น่าจะได้ข้อเสียมันก็มี เหมือนกันนะฮะว่า เวลาเผาไหม้แล้วเนี่ยมันก็เกิดปัญหาเรื่องมลภาวะเรื่อง SOx NOx particulate หรือฝุ่นนะและ ปัจจุบันไอ้ SOx NOx particulate เนี่ยไม่ได้เป็นปัญหา ที่รุนแรงแล้วเพราะว่าเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยเราก็สามารถจะกำจัดเรื่องพวกนี้ให้มันอยู่ในระดับที่ไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ได้แต่ที่พูดกันมากคือประเด็นของโลกร้อน ถ่านหินเนี่ยเป็นเชื้อเพลิงฟอสซิลที่ ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์นี่มาก ที่สุดเมื่อเทียบกับน้ำมันหรือก๊าซธรรมชาตินะประเด็นนี้ก็ เป็นข้อด้อยของเขา นะครับ อย่างที่บอกมันไม่มีอะไรที่ เชื้อเพลิงตัวไหนที่สมบูรณ์ทุกตัวนะครับ ก็อย่างที่บอกครับผมที่พูดนี่ไม่ได้เชียร์พลังงานถ่านหินโดยเฉพาะนะครับเพียงแต่ว่าเวลาพูดถึงลงเชื้อเพลิงทั้งหมดเนี่ยมันมีข้อดีข้อด้อยนิวเคลียร์เป็นไงฮะ การปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ต่ำ ถูกแต่ เวลามันมี ถ้าหากว่าเกิดอุบัติเหตุเนี่ยอย่างเชอร์โนบิลหรือฟุกุชิมะเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดความเสียหาย เป็นบริเวณกว้างเราเอาโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เปล่าประเทศไทย ในความเห็นของเราคิดว่าระหว่างถ่านหินกับนิวเคลียร์เนี่ยถ้าให้เลือกจะเลือกตัวไหน คือผมที่พูดเนี่ยเราต้องพูดว่าเอาพลังงานหลักก่อนนะพลังงานหลักเนี่ย ทั่วโลกก็จะเป็นนิวเคลียร์ถ่านหินและก๊าซธรรมชาติ ที่เหลือเนี่ยก็เป็นพลังงานเสริมแค่นั้นเองเสริม เราจะเห็นว่าในเยอรมันเนี่ยที่เราบอกว่าเนี่ยเขาไม่เอาถ่านหินเป็นไปไม่ได้ณเทคโนโลยีขนาดนี้เขายังต้องเดิน brown coal ถ่านหินคุณภาพต่ำแล้วก็ hard coal ร่วมนะ ไอตัวนิวเคลียร์ก็ต้องเดินก๊าซก็ต้องเดิน นะจะไม่ใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะเทคโนโลยีขนาดนี้นะเราอย่าพูดถึงเทคโนโลยีที่มันเกินเราประเทศเราคงวางแผนการใช้พลังงานโดยเอาเทคโนโลยีที่อยู่ในระหว่างการวิจัยและพัฒนามาวางแผนหากว่า เราไม่สามารถจะสร้าง โรงไฟฟ้า ถ่านหินเนี่ยได้ในประเทศก็คือหนึ่ง เราก็ต้องใช้ก๊าซมากขึ้น ไม่ต้องพูดถึงนิวเคลียร์ใช่ไหม ใช้ก๊าซมากขึ้นหรือใช้ renewable เพิ่มขึ้น นะครับ หรืออันที่สองก็คือไปสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินที่นอกประเทศ ซึ่งทำละ นะฮะ ที่ส่งที่ลาวเนี่ย3โรง600เมกะวัตต์3โรง 1,800 เมกะวัตต์เนี่ยจะเข้าระบบ เริ่มเข้าระบบแล้ว เสร็จแล้ว เราก็ต้องอีกหน่อยต้องไปสร้างในพม่า ใส่ สร้างในเขมร มันเกิดปัญหาความมั่นคงอีกไหม การเมืองระหว่างประเทศ ใช่ไหมอย่างที่เล่าให้ฟังบอกว่าใน ยูเครนเนี่ย ก่อนใช้ก๊าซเป็นหลักเลยมาจากรัสเซีย แล้วพอทะเลาะกับรัสเซีย เจรจากันอยู่ในเรื่องที่ ขัดแย้งกันรัสเซียตัดก๊าซ3 วันหน้าหนาว เดือดร้อนกันทั้งประเทศนะก็เนี่ยคือความมั่นคงที่มันเกิดขึ้นเราก็ต้องพิจารณาเรื่องตัวนี้ให้มันทั้งหมดให้มันสมดุลระหว่าง4ด้านครับ4ด้านที่ว่านี้ก็คือเรื่องเศรษฐศาสตร์ ไฟถูกไฟแพงสิ่งแวดล้อม เรื่องความมั่นคงด้านพลังงานและ เทคโนโลยี มันไม่มีอะไรที่มันสมบูรณ์แบบ ในตัวมันเพราะนั้นเราต้องเอา4ปัจจัยนี้เข้ามาร่วมกันวางแผน เช่น NGO เนี่ยเข้มในเรื่องสิ่งแวดล้อมลดลงมาหน่อยได้ไหม นะในขณะที่เทคโนโลยีเนี่ยเทคโนโลยีถ่านหินสะอาดเนี่ยมันก็ดีปรับปรุงดีขึ้นลดมลภาวะสิ่งแวดล้อม ได้มากขึ้น นะค่าไฟก็ยังถ้าใช้นี่ค่าไฟก็ยังคงถูกอยู่แข่งขันได้ในขณะเดียวความมั่นคงทางด้านพลังงานที่เราเกิดจากการที่เราใช้ก๊าซธรรมชาติมากเกินไปนี่ก็จะลดลงเพราะฉะนั้นโรงไฟฟ้าใหม่ๆที่ใช้ถ่านหินน่าจะ